สวัสดีจ้า มาค่ะ เข้าป่าหาเห็ดกับ Jai Koh Kiau ยูทูบเบอร์อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มาค่ะมา ทุกคน ยายเจอเห็ดไอ้ผึ้งแม่มดจ้ะ เห็ดผึ้งเลือด นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มด นะคะ บางคนก็ โอ้ย มีเจ้าของ เอาออกมาจ้ะ เอาไปเด้อ เห็ดนี้อร่อยกรุบกรุบ แต่ว่ามีคู่เหมือนด้วยค่ะ คู่เหมือนนี่ก็คือความหมายคู่เหมือนนี่เห็ดมีพิษจ้ะ เห็ดมีที่มีพิษเนาะค่ะ หลังสีขาว นี่ขาเหลืองแดงเหมือนกันด้วยจ้ะ เห็ดที่มีพิษ ไอ้นี่ทานได้จ้ะ ยายผึ่งเข้ามาค่ะ ก็นี่แหละ มีเหมือนเดิมนี่ มีดเก็บเห็ด ไอ้นี้ก็ไว้ปัดเห็ดเนาะจ้ะ มีเหมือนเดิม แล้วก็ตะกร้า ตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่ เห็ดจะได้ไม่เละจ้ะ แล้วก็ผ้าคลุมไว้คลุมเนาะค่ะ คลุมแบบนี้บ่ให้ใบไม้ใบตองร่วงใส่เนาะค่ะ ตะกร้าเนาะจ้ะ ก็มาเขี่ยเห็ดมาค่ะพี่น้องคนเก็บเห็ดนั่นเพิ่นกับฝรั่งเด้อค่ะ คนเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ คุยกับเจ๊อยู่ มื้อนี้มาสองสามคนจ้ะ กับพ่อใหญ่ แล้วก็ มาถ่าพี่น้อมอยู่ป่าเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เจอแล้วดอกแรก สวยๆ นี่จ้ะ นั่น สวยจ้ะ สวยขาวจั๊วเลยจ้ะ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำยายเด้อจ้ะเด้อ สุขุสุคน พอได้กินค่ะ ป่าเยอรมันก็เป็นสภาพคือเห็นแหละเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยมีมอดดอกทางยายนี่จ้ะ เนาะ ถึงมีมอดก็บ่ได้เหยียบย่ำเพิ่นพอกะละดอกเนาะค่ะ นี่จ้ะ ป่าก็ได้มีแต่ใบตองใบไม้เนาะค่ะเนาะ ผุ่นเพิ่นมาเก็บกับลูกจ้ะ <laughs> บ่อยากถ่ายเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิว่าให้ เก็บแล้วก็ตัดขาเพิ่นถิ่มไว้ป่าเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ จังซี่แหละค่ะ นี่เรื่องจริงเด้อจ้ะทุกคนเด้อ นี่จ้ะ ทุกคนเขาเก็บกันจังซี่ละจ้ะ ทางยุโรปเด้อจ้ะ ขออภัยเด้อ นี่ค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่รู้เนาะว่าเฮาเก็บแบบใดเฮ็ดแบบใด อันคนบ่ยายบ่ได้หมายถึงคนที่อยู่ทางยุโรปเด้อจ้ะ คนอยู่ทางเอเชียที่บ่เคยมายุโรป ยายบ่ได้ว่าอันบ่ได้ดูถูกเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ยายหมายถึงว่าบางคนเพิ่นก็บ่เคยมายุโรปเนาะจ้ะ เพิ่นก็บ่รู้ว่าเฮาเก็บเห็ดเก็บหอนแบบใดนี่แหละค่ะ เก็บแบบนี้แหละจ้ะ สวยงามค่ะ โอ้สวย <laughs> ทำไมดอกตอกออกจังซี่ นั่น โอ้ย อ่ะ อ่ะ เอาได้เด้อค่ะเด้อ นั่น พอดีกินเลยจ้ะ อ่า ตอกออก อีกเหรอ อุ้ย คุณอีกดอกนึงจ้ะทุกคน คุณอีกดอกหนึ่ง โอ้ย อ่ำเฮาจ้ะ นี่ค่ะ อ่า เอาได้จ้ะ นก นก ลูกเพิ่นจ้ะ ก็ต้องเอาเนาะจ้ะเนาะ ไม่งั้นก็คนเหยียบ ไม่งั้นก็เน่า ผ้าเสื้อเห็ดทั้งใต้นี่เน่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ตัวใหญ่ตาดี งามจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้สวยค่ะ นี่ สวยงามค่ะ อู้ หนักตึกๆเลยจ้ะ กำลังพอดีกิน อืม เห็นบ่เพิ่นออกมาเพิ่นก็เน่าเนาะจ้ะเนาะ เห็ดกำลังออกใหม่ฝนตกเมื่อวานนี่ค่ะทุกคน เนาะ อันนี้จ้ะ เจอคนเก็บเห็ดไปสามสี่กลุ่มแล้วค่ะ คนฝรั่งนี่แหละ คนเยอรมันนี่แหละเนาะจ้ะ เพิ่นก็มาเก็บคือกันนี่ค่ะ สวยงาม นี่จ้ะนี่ โอ้ ดอกสวยเจ๊ดอกนี้สวย นี่กำลังพอดีกิน
อืม
ได้มาตรฐานเลยแหละ
อืมอืม
<laughs> นี่จ้ะ ก็ว่าไปนี่แหละเนาะค่ะ จริงๆก็เก็บได้จ้ะ
จะออกอยู่แล้วใช่ไหม จะออกอยู่แล้วใช่ไหมดันเจอ
กำลังจะออก อือฮึ ป่านี้ได้หลายดอกอยู่ แต่ละป่าเนาะค่ะ
เชิญอ่า
เห็ดที่เยอรมันนี่เด้อจ้ะเด้อ ไม่ใช่จะมีไอเห็ดทุกชนิดเด้อค่ะ แต่ละป่า ได้ไปหาเทอละป่าละป่าค่ะ หลายป่าเนาะจ้ะ เราถึงที่ได้กิน นี่จ้ะ ก็เหมือนเห็ดเมืองไทยนั่นแหละค่ะทุกคน
เออพี่ก็เดิน
โอ้สวย เจ๊เดินไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
<laughs> นี่ค่ะ สวยจ้ะสวย นี่
อืม
มีป่าเดียวนี่แหละจ้ะป่ามอสแถวใหญ่ อีกป่าหนึ่งเขาตัดต้นไม้หมดแล้วเนาะจ้ะ ตัดทิ้ง เชื้อไว้ที่เดิมกบหลุมไว้ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ยายเอาตะกร้าหน่อยมานำ ซีซู <laughs> ผู้ใหญ่ตาดีเยอะ นี่จ้ะ นั่น นั่น <laughs> ใบไม้ปลูกคนเลยไม่เห็นไงพี่ จริงๆคนมาหาเก็บเห็ดทางเรานี่เยอะ เห็นไหมเราเจอไปไม่รู้กี่กลุ่มต่อกี่กลุ่ม
เยอะตาดีไหม
เออ ก็เนี่ยก็ ทางเรานี่ทางเยอรมัน นะจ๊ะเจออีกแล้วนี่เราอีกดอก นี่ด้วยนี่ด้วย นั่นค่ะ เก็บจะเก็บ เก็บค่ะเก็บ นี่จ้ะ ปาดขายที่เดิม โอ้ดอกนี้สวยค่ะนี่ค่ะ เห็ดสวยก็ไม่อยากปาดออกหลายเนาะจ้ะเห็ดสวยๆนี่ค่ะ ก็ไม่อยากปาดออกเยอะ เห็ดสวยของยายหมายถึงขาไม่มีแมลงเข้าไปกิน นะจ๊ะ พอดีกิน ใครบ่เก็บก็บ่ได้กินเนาะจ้ะ ใครขยันเข้าป่าเก็บเห็ดก็ได้กินเราก็ไปเก็บป่าที่เขาไม่หวงห้าม ป่าเยอรมันเนี่ยเขาจะมีป่าหวงห้ามป่าไม่หวงห้ามเนาะค่ะ รู้กันทุกคนค่ะ นี่จ้ะทุกคน มาไม่ทันมาไม่ทัน มีหอยทากปลาดอกบางใหญ่พูดล่ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เฒ่าแล้ว ปล่อยเพื่อนเป็นเชื่อค่ะ โอ้มาโรเนนดอกใหญ่ สวยมาก ห้ามจ้ะ อืม เดี๋ยวยายไปดูที่บ้านอีกรอบค่ะ โอ้โห สวยแต่รูปจูบไม่หอมเอาค่ะปล่อยเพิ่นเป็นสปอร์เนาะจ้ะเนาะ อืมนี่ ผมไว้ไม่ต้องไปหยิบกลัวกลัวเดี๋ยวเจ๊ไปเก็บเห็ด อะโซ <laughs> โทษจ้ะบอกเก๋เพิ่น โอ้ย ตัวนี้เด้อ โอ้ยเอาไม่ได้แล้วพี่
ทำไมกันแมลง
เออแมลง
เฮ้ยดอกมันสวยๆนะ
โอเคตรงนี้เอาได้จ้ะหน้าดอกสวยแต่ว่าแมลงข้างในจ้ะ ต้องดูขานี่จ้ะนี่สองดอกสวยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะอู้สวยงามอีหลี สวยงามจริงๆนี่ค่ะนู่นยังมีอีกดอกนึง
สวยมาก
นี่จ้ะ
โอ้โหไม่มีแมลงเลย
ไม่มีพี่ ข้างหลังพ่อใหญ่ดอกเบ้อเร่อ
สามดอกนี้วันนี้สวยที่สุด
นี่จ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ ให้ลุงทำรูปลง คลิปลงปกคลิปอ่ะ นี่อีกดอกจ้ะโอ้โหดอกนี้ บึงดึงดึง เอาได้จะเอาได้ ไปทอดค่ะไปทอด โอ้ยายดีใจด้วยจ้ะเจอดอกใหญ่แล้วค่ะ พี่เจนมากระซิก นี่ค่ะ เต็มหนาเลยค่ะ <laughs> ดอกใหญ่เบ้อเร่อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดน้ำยายเด้อจ้ะตัดสปอร์เพิ่นไว้ที่เดิม ตัดขาเพิ่นไว้ที่เดิม นี่ค่ะ โอเค อ่านิดหน่อย ไปซ่อมที่บ้านอีกรอบนะจ๊ะเนาะ โป่งนิดหน่อย มันถึงจะขี้เหร่ อุ้ยสวยมากๆเลยจ้ะ โอ้เต็มตะกร้าเลยดอกเดียว อืมขาสวยๆ เอ้า โอเคไม่เป็นยังจ้ะ นี่ค่ะ อืมดอกนี้ขาตันมาก ขาสวยมาก หาเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแล้วเห็ดก็ออกมาจ้ะเนาะพอได้กินกันเนาะ ประหยัดในครัวเรือนด้วยจ้า เนาะรับลมรับอากาศดีๆอากาศบริสุทธิ์จิตใจเราก็ผ่องใสจ้ะทุกคน นี่ค่ะ กินเห็ดกับยายเด้อ ผมเชื่อเพิ่นหน่อยจ้ะ นี่ไม่นานก็ออกอีกจ้ะ นั่นจ้ะ โอ้ทุกคน ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยมากจ้ะ อือหือ อู้ดอกขาใหญ่ ฮะโดนแคะ นิดหน่อย ขายังงามโอ้นั่น ปาดออกหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ อืม ต้องปาดออกมาจ้ะ โอเคเลยค่ะ โดนแคะหัว ไปหน่อยนึง นี่ยังสวยอยู่จ้ะ ดอกใหญ่มากทุกคน อืม จ้ะพากันเดินข้ามไปข้ามมา
อืม
พ่อใหญ่เข้าตาดี
ซ่อนซ่อน
จ้ะ ซ่อนซ่อน <laughs> สวยๆเลยโอ้ยหัวหัก โอ้เสียดายดิ ไปที่เดิมปีหน้าเขาก็ออกเหมือนเดิม หัวหักจ้ะ สวยๆ นั่น โอ้ได้เยอะ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ
อยู่ไหนว่าเด็ดไปแล้วเหรอ
ย่าง
แต่ที่เห็นแวบๆอยู่
ย่างนี่
อ่ะ
นี่จ้ะนี่
นี่นี่
อืมสวย พอถุงมือแล้วจ้ะ อู้จะฟอ
อืมเราก็ต้องเอาแล้ว
อืม นี่
ไม่เอามันก็ตาย
นั่นจ้ะโอ้ถอนขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะเสื้อเพิ่น โอ้ยมีด ตะเลินโอ้สวยจ้ะ นั่นจ้ะ กินไปน้อยหนึ่งก็อยากทายค่ะแฟนฉัน <laughs> เป็นที่ละจ้ะ เอาได้อยู่ด้วยค่ะเด้อเนี่ยทุกคนเอ
มาส่องข้าง้ล่าง
ย มา มาเจอไอ้ดงเห็ด ฮาริมัด นี่ ค่ะ
Ah, den nehme ich mit nach Hause.
เนี่ยแมนเบิร์ดจ้ะ แมนเบิร์ดเนี่ย เดี๋ยวยายสิทายให้เบิ่งซะก่อนเด้อค่ะเด้อ พุ่น พุ่นมาเด้อมาเก็บเอาเด้อพี่น้องพุ่นว่าหลายคักหลายแน่อยู่ป่าหินเด่นเด้อจ้ะ อู้ยพุ่นคนเอาไปเบิดแล้วพุ่น พุ่น พุ่นห้อยเพิ่นเอาเฮาก็เลือกเอาพี่ ป้าดผู้ใดคือเอาคักเอาแน่แท้นี่ผู้ใดเอ้ย โอ้ยซะบ่ข่อยบ่เก็บให้เจ้าเนาะพี่เนาะ เกลี้ยงเลยเอ้ยเบิ่งเนี่ย เขาเอาเบิดแล้ว ตอนมาเห็นนั่นหาเอ้ยเพิ่นจ้ะทุกคน โอ้ย จักว่าสิมีอีกอยู่เอ้ยทางในอ้าหมดจริงๆพี่ คุณนะ อ้าเอาเบิดอีหลี <laughs> พอได้เล่มบ่เอ้ยทางนั้นล่ะไปต่อทางพุ่นละเยอะแยะ ป๊าดเอาหมดเลย เห็ดไม่ได้น้อยๆเนาะเจ๊เนาะ <laughs> โอ้พ่อใหญ่นั่นแหละแกเอางั้นน่ะพ่อใหญ่คนเยอรมันนั่นน่ะ ใช่เปล่าไม่รู้คนเยอรมันพูดอะหมดเลยพี่เอ๋ย อ้าเพิ่นเอาคักเอาแน่จ้ะทุกคนเดี๋ยวไปหาหม่องใหม่ พุ่นมานัดพ่อเอ๋ยเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะ นะ ป่ามงป่ามอดป่าไม้เพิ่นบ่สวยบ่งามเพิ่นก็โละเนาะค่ะ นี่แหละเยอรมันจ้ะ นี่ป่ามอดเพิ่นตัดต้นไม้ต้นตอกเพิ่นตัดออกถิ่มเบิด บ่สวยบ่งามเพิ่นก็บำรุงใหม่ เด้อค่ะเด้อ มาพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันจ้ะ โอ้ยายตื่นเต้นจนเศร้าแหบๆอ่าพ่อใหญ่ตาดีตาดีอู้สวย โอ้กูแต่โอเค <laughs> พ่อใหญ่ตาดีจ้ะ ดอกสวยๆค่ะทุกคนนะ เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะโอ้โอ้ขออภัยอืม เออ โอเค ไปซ่อมที่บ้านเนาะ ดูที่บ้านอีกรอบสวยจ้ะ อ่าสวยเจ๊อ่า อุ้ยสวยมาก <laughs> นี่ขาเบลเลอร์เห็ดอันนี้ก็แซ่บเจ๊เห็ดอันนี้ก็อร่อย ขายังสวยๆดอกก็ไม่ ก็สวยจ้ะเนี่ยมันมีแมงเด้อค่ะ อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะเห็ดนี่ มาโรเนี่ยแซ่บๆหมวกสีน้ำตาล นี่จ้ะ คุณจะมันยังยามันยังคำแล้วพี่น้องเอ้ย จอกเมื่อแล้วค่ะ เออ คุณ ปาด งามงามงาม เชิญสวยตะโก ตา มักตรกคนund dann zum Soße machen. Pilzsoße. นะไปตากแห้งแล้วก็ไว้ทำซอสกินกับสเต็กเนาะจ้ะ นี่ กินเกาลักสวยอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่อุ้ยสวยงามค่ะคุณนะ เห็ดผึ้งเกาลักนี่อีกโอ้โอ้โอ้ ปาดขาสวยแท้เอ้ย พูดอะ ขาสวยจริงๆ นั่น ขาสวยมากค่ะ ป่านี้ผึ้งเกาลักสวยได้เอ้ย เสียดายค่ำเนาะ เสียดายค่ำก่อน สวยจ้ะ นั่น งามแท้ทุกคน จ้ะทุกคนเพิ่งเฮ็ดอันนี้ค่ะ อันเฮ็ดอันนี้เพิ่นบ่กินกันดอกเนาะจ้ะเนเบนคับเลย ภาษาเยอรมันเนาะจ้ะนี่ ทุกมื้อนี่เพิ่นบ่กินกันแล้วออกเป็นวงแหวนจ้ะ เพิ่นออกเป็นวงแหวนอ้อมเลยค่ะนี่ คุณ เพิ่นแฮกแฮกเซนแฮกเซนลิง แหวนแม่มดจ้ะนี่ โค้งอ้อมเลยจ้ะคุณ จอดกันขึ้นแต่ถ้ายิ่งบ่หลายกันเลยค่ะ ทายเป็นกันเบิ่ง โอ้คนมาเคลียร์เพิ่น ค่ะพี่น้อง มาสามสี่คนจ้ะ คุณพี่นอมคุณเจเหมือนเดิมสามีเหมือนเดิมค่ะ สามีคนเยอรมัน เหมือนเดิมเลยจ้ะเด้อ คนได้เห็ดขอนสวนคนละเต็มตะกร้าแล้วก็เห็ดผึ้งหวานหนึ่งตะกร้าจ้ะ ได้หลายค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Jai Koh Kiau ยูทูบเบอร์นำเด้อจ้ะคันยายทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อสุขุสุคน ไปค่ะเมื่อบ้านจ้ะกลับบ้านจ้ะได้หลายเติบจ้ะมาหาก็ได้กินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปแบ่งเห็ดกันข้างนอกบ้านด้วย
มักคน
ใช้กันเออ นี่จ้ะ
คนเขา
อ่าอ่ะอ่ะถือ มันจะออก